Collect ammo while you have a specialist hired เพื่อนๆจะต้องเก็บกระสุนโดยที่มีการจ้าง NPC ที่เป็น Specialist นะคะ ในตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว แต่ทรายจะชอบไปจ้างที่ Lost Lake นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะให้กระสุนด้วยทรายไม่แน่ใจว่าอีก 3 ตัวนี้เนี่ยเขาให้กระสุนหรือเปล่านะ แต่ว่าที่ชัวร์ๆคือตัวที่ Lost Lake เนี่ยจะเป็น NPC ที่ จะคอยให้กระสุนหรือไม่บางทีก็จะให้ Chug Splash กับเรานะคะ การจ้าง NPC นะคะก็จะต้องมีทองด้วยนะ ราคา 250 ทองคุยแล้วก็เลือกหัวข้อที่เป็นคนมีเครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นก็กดต่ออีกทีนึง นี่นะคะก็จะเห็นว่าน้องมีการ ให้กระสุนกับเรานะคะ ก็จะง่ายสำหรับคนที่ต้องการจ้างแล้วก็เดินออกจากเมืองเลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีการที่ จ้าง NPC เสร็จแล้วไปเปิดกล่องกระสุนก็ได้ค่ะ อันนี้เก็บกระสุนแค่ 100 นัดนิดเดียวค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เก็บจากศพก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ศพมันไม่มีนะ เราจะเอากระสุนจากอะไรก็ได้หลังจากที่เราจ้าง NPC แล้วนะคะ